ภัยพิบัติหายนะของมนุษยชาติ อาจซ้ำรอยกับอดีตก่อนประวัติศาสตร์อันไกลโพ้นที่มนุษย์หลงลืมไป ในประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศเราอาจจะยังไม่มีความตื่นตัวเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆมากเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว หากเราติดตามข่าวสารต่างๆจากทั่วโลกเราจะเห็นภัยพิบัติเกิดขึ้นอย่างมากมาย และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นสัญญาณเตือนถึงภัยพิบัติที่กำลังคืบคลานเข้ามา จนอาจทำให้มนุษย์สูญสิ้นเผ่าพันธุ์หรือไม่ จากหลักฐานทางโบราณคดีบันทึกตำนานเรื่องเล่าต่างๆที่เชื่อมโยงกันทำให้นักประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่งเชื่อว่า เคยมีอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองจนถึงขีดสุดมาแล้ว มีเทคโนโลยีถึงขั้นสร้างจานบินหรืออากาศยานได้ แต่อารยธรรมโบราณเหล่านั้น ได้ล่มสลายไปก่อนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ก่อนที่มนุษย์ยุคปัจจุบันจะเริ่มต้นด้วยการเป็นมนุษย์ยุคหิน นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้สนใจเพียงแต่ประเด็นการมีอยู่ของอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังสนใจภัยพิบัติที่เกิดขึ้นที่อาจทำลายอารยธรรมของมนุษย์ยุคปัจจุบันให้สูญสิ้นซ้ำรอยกับประวัติศาสตร์ในอดีต ดังจะเห็นได้จากความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ในหลายประเทศที่พัฒนาแล้ว พยายามค้นหาหนทางอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ โดยบางประเทศมีการเตรียมการอย่างลับๆเพื่อไม่ให้เกิดความแตกตื่นในหมู่สาธารณชน เรื่องราวภัยพิบัติต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับโลกในสมัยก่อนประวัติศาสตร์อาจแสดงในงานเขียนหรือบันทึกในสมัยโบราณ มีบันทึกเกี่ยวกับวันสิ้นสุดของชาวแอตแลนติส เป็นวันที่น่าเศร้าสลดอย่างแท้จริง คลื่นในมหาสมุทรขนาดเท่ากับภูเขา พายุขนาดใหญ่ภูเขาไฟระเบิด ได้พลุ่งพล่านไปทั่วโลก อารยธรรมมาถึงจุดหยุดนิ่งของมนุษยชาติ และยังคงเหลืออยู่เพียงแค่สภาพความป่าเถื่อน และเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน จารึกของชาวซูเมเรียนเรื่องกิลาเมสกล่าวถึงอุตนาปิทิม บรรพบุรุษเริ่มแรกของมนุษยชาติ อุตนาปิทิมและครอบครัวเป็นผู้รอดจากน้ำท่วมใหญ่เขาได้ช่วยเหลือชีวิตคนสัตว์และนกโดยพามาไว้ในเรืออาร์ค หรือเรือโนอาห์ในคัมภีร์ไบเบิล ที่ปรากฏขึ้นในงานเขียนขึ้นภายหลัง ซึ่งเชื่อมโยงกันว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ในคัมภีร์เซนต์อเวสตะของอิหร่าน มีตำนานเกี่ยวกับน้ำท่วมอีกเรื่องหนึ่ง กล่าวถึง ยิมา ผู้อาวุโสเปอร์เซีย ได้รับคำสั่งจากเทพอายุหมัดดา ให้เตรียมพร้อมจากน้ำท่วมโลก ด้วยเหตุนี้ ยิมาจึงสร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่ บรรจุสัตว์ พืช อันเป็นประโยชน์แก่มวลมนุษย์ และปิดอุโมงค์ไว้ในช่วงภัยพิบัติ ด้วยเหตุนี้อารยธรรมจึงหลงเหลือหลังจากการทำลายล้างด้วยน้ำท่วมใหญ่ผ่านไป ในประเทศอินเดียมีเรื่องเล่าถึงพระพรหมผู้แปลงร่างเป็นปลา เตือน มนุ ผู้เป็นบิดาแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมที่กำลังจะเกิดขึ้น มนุได้รับการแนะนำให้สร้างเรือ พาฤาษีทั้งเจ็ด และเมล็ดพันธุ์นานาชนิด เก็บรักษาไว้อย่างดี มนุได้ทำตามคำสั่งของพระพรหม และลงเรือใหญ่ พาฤาษีทั้งเจ็ดและเมล็ดพันธุ์ไป เพื่อฟื้นฟูผู้รอดชีวิต จากการเดินทางเป็นแรมปีบนคลื่นขนาดใหญ่ จนกระทั่งจอดลงบนเทือกเขาหิมาลัย เรื่องพื้นบ้านของอินเดียระบุถึงมลนีในหุบเขาของกุรุว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเมืองของมนุ เป็นจุดที่มนุขึ้นฝั่ง ตำบลนั้นเรียกว่าอารยวัตดินแดนแห่งอารยัน ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมชาวอารยัน ซึ่งถือว่าเป็นเทพ เรื่องราวและสถานที่ทั้งหมดนี้อยู่ในเทือกเขาหิมาลัยนั่นเอง ความคล้ายคลึงกันของการกู้ชีพของโนอาห์กับมนุนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นับเป็นเรื่องจริงที่ชัดเจนในบันทึกทั้งหลายเกี่ยวกับน้ำท่วมโลกใหญ่ โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีคนที่ได้รับเลือกให้รู้ล่วงหน้าถึงมหันตภัยในโลก เรื่องราวการหลบหนีจากดินแดนแอตแลนติสอันน่าเศร้า ยังมีการบันทึกเป็นหลักฐานว่าพวกเขาอาจหลบหนีดินแดนแห่งนี้โดยอากาศยานและเรือเดินทะเล มีเรื่องในประวัติศาสตร์มากมายที่สนับสนุนเรื่องนี้ ชาวเอสกิโมมีตำนานประหลาดกล่าวว่า บรรพบุรุษของพวกตนถูกนกเหล็กขนาดยักษ์พาขึ้นไปทางเหนือที่เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ซึ่งก็คือถิ่นที่อยู่พวกเขาในปัจจุบัน หลักฐานการบันทึกนี้หมายถึงการมีอยู่ของอากาศยานหรือจานบินในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษย์หรือไม่ ชาวพื้นเมืองของดินแดนทางตอนเหนือของออสเตรเลียมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมและคนกึ่งนกด้วย ในมหากาพย์กิลาเมสได้บรรยายภาพอย่างชัดเจนถึงวันแห่งความหายนะของโลก ตอนหนึ่งกล่าวว่า จากการสร้างสรรค์ สวรรค์เมฆครึ้มดำจึงบังเกิด เมฆทั้งมวลอันสดใส ผันแปรให้เป็นคลื่นคล้ำ พี่มิอาจเห็นน้องอีกต่อไป ชาวฟ้ามิอาจจดจำกันได้อีกต่อไป เทพเจ้ากลัวน้ำท่วม เขารีบหนีไป เขาไต่ถึงสวรรค์แห่งอนุ จากมหากาพย์ดังกล่าว นักวิเคราะห์ตั้งข้อสงสัยว่า ใครคือชาวฟ้า ใครคือเทพเจ้ากลัวน้ำท่วม และอพยพหลบภัยในสวรรค์ หากพวกเขาเป็นเทพเจ้าย่อมมีความเป็นอมตะ และเขาจะหวาดกลัวกับภัยร้ายนั้นทำไม เรื่องนี้มีคำอธิบายว่า ชาวฟ้าอาจไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเป็นผู้คนชาวแอตแลนติส ผู้มีอากาศยานหรือจานบิน ในศาสนาของซูเมเรียน สวรรค์แห่งอนุ ก็คือที่พำนักแห่งอนุ ผู้เป็นบิดาแห่งทวยเทพ และความหมายของคำว่าสูงขึ้นไป อาจหมายถึงอวกาศ ชาวฟ้าหนีไปในอวกาศ ก็คือ ชาวฟ้าหนีไปยังสวรรค์ ก็หมายถึงชาวแอตแลนติสชั้นสูงบางส่วนได้ใช้จานบินหนีขึ้นไปในอวกาศ นี่คือการตีความข้อความอันน่าพิศวงของมหากาพย์นี้ คัมภีร์ไดซันซึ่งได้รับจากอาสมในเขตเทือกเขาหิมาลัยเมื่อประมาณ100 กว่าปีก่อน อาจเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่หายไปของมนุษยชาติ มีบันทึกกล่าวว่าน้ำท่วมครั้งแรกได้มาถึง กลืนเอาเกาะใหญ่ทั้งเจ็ด ทวยเทพทั้งปวงรอดพ้น ผู้คนถูกทำลาย การกล่าวอธิบายปรากฏชัดเจนมากเกี่ยวกับการอพยพที่เกิดขึ้นในแอตแลนติส กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีใบหน้าอันน่าพิศวง ผู้นำของผู้รู้แจ้งในแอตแลนติสได้เห็นภัยพิบัติอันมิอาจเลี่ยงได้ จึงส่งข่าวสารกับอากาศยานไปยังพี่น้องผู้เป็นหัวหน้า ความในจดหมายกล่าวว่า จงเตรียมตัว มนุษย์ในกฎแห่งความดีจงลุกขึ้น และข้ามแผ่นดินไปเมื่อน้ำแล้ง แผนการนี้น่าจะเป็นความลับจากผู้ปกครองอันชั่วร้ายที่ทรงอำนาจในจักรวรรดิในสมัยนั้น เป็นการอพยพผู้คนในกฎแห่งความดีให้ไกลพ้นจากอันตรายของคลื่นน้ำ เจ้านายชั้นสูงลงมาจากวิมานหรือจานบิน และติดตามเผ่าพงของตนไปยังดินแดนทางตะวันออกและทางตอนเหนือ หรือทวีปแอฟริกาและยุโรป และในเวลาเดียวกันนั้น ห่าอุกาบาตก็ตกลงมายังอาณาจักรแอตแลนติส ที่ปุถุชนคนธรรมดายังหลับไหลอยู่ ความเป็นไปได้ของการอพยพล่าถอยของชาวแอตแลนติสโดยอากาศยานนั้น มีความเป็นไปได้และควรค่าแก่การศึกษาในทางวิทยาศาสตร์ ดังจะเห็นได้จากข้อสรุปจากภาพวาดในหนังสือ สารานุกรมการเดินทางระหว่างดวงดาว ที่รวบรวมโดยศาสตราจารย์ N.A. ไลนินแห่งสหภาพโซเวียต ซึ่งวาดภาพนักบวชชั้นสูงชาวแอตแลนติสโดยสารมากับจานบิน โดยมีฉากหลังเป็นอาณาจักรแอตแลนติสที่กำลังจม เป็นเรื่องที่น่าเชื่อและเป็นไปได้ว่ามีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่มีอากาศยานหรือจานบินในยุคก่อนน้ำท่วม และเหตุการณ์นี้อาจเกิดขึ้นในสมัยเรา เครื่องบินและจรวดต่างๆก็เป็นของรัฐ และผู้นำชนชั้นสูงในประเทศต่างๆ สถานการณ์นี้อาจคล้ายคลึงกันอย่างมาก ที่อาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ในยุคสมัยเรา ในพาเลนเกอร์ประเทศเม็กซิโก มีแบบลายที่น่าสนใจบนโลงหิน ในพีระมิดที่นักโบราณคดีชื่อลุส ลีเรียได้ค้นพบ ลายดังกล่าวเป็นแบบมายา แสดงภาพคนกำลังนั่งอยู่ในเครื่องยนต์คล้ายจรวด โกรยจรวดนั้นประกอบด้วยวัตถุน่ามหัศจรรย์จำนวนมาก ซึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของกลไกนั้น ทาเลสและมิลโลแห่งฝรั่งเศสก็สรุปได้ว่านั่นเป็นแนวคิดของพวกมายา แสดงถึงนักบินอวกาศที่อยู่ในจานบิน ส่วนอักษรฮีโรกลิฟิกที่ขอบแผ่นหินนั้น หมายถึงพระอาทิตย์ พระจันทร์ และดาวเหนือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับอากาศยานในสมัยโบราณ อาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างจากการบินในอากาศ หรือจานบินในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ผู้ศึกษาเกี่ยวกับแอตแลนติสบางท่านเชื่อมั่นว่ามีอารยธรรมชั้นสูงก่อนยุคน้ำท่วม เรื่องราวของอารยธรรมก่อนประวัติศาสตร์จากหลักฐานทำให้คำอธิบายนี้มีความเป็นไปได้ ไม่ได้ไกลเกินความเป็นจริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ